เคยไหม ที่คุณรู้สึกว่า ชีวิตไม่ได้หนักเพราะงาน ไม่ได้หนักเพราะเงิน ไม่ได้หนักเพราะคนอื่น แต่หนักเพราะใจตัวเอง ใจที่คิดไม่หยุด ใจที่อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ ใจที่กลัวการสูญเสีย ใจที่กลัวผิดหวัง ใจที่กลัวไม่สมหวัง และยิ่งคุณพยายามทำดีมากเท่าไหร่ กลับยิ่งรู้สึกเหนื่อยมากเท่านั้น คุณเริ่มสงสัยว่า ทำไมคนดีถึงทุกข์ ทำไมทำบุญแล้วใจยังหนัก ทำไมพยายามมากแต่ความสุขน้อย ความจริงที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้คือ ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เราทำ แต่เกิดจากสิ่งที่เรายึด เราไม่ได้ทุกข์เพราะทำงาน เราไม่ได้ทุกข์เพราะรักใคร เราไม่ได้ทุกข์เพราะหวังดี แต่เราทุกข์เพราะเรายึดกับสิ่งนั้น ยึดให้มันต้องเป็นอย่างใจ ยึดให้มันต้องอยู่กับเรา ยึดให้มันต้องไม่เปลี่ยน ทั้งที่ความจริงของโลกคือ ทุกอย่างเปลี่ยนตลอดเวลา แต่ใจเราไม่ยอมเปลี่ยนตาม นี่คือจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมดในชีวิต ลองสังเกตตัวเองดูดีๆ เวลาคุณรักใครมาก คุณเริ่มคาดหวัง เวลาคุณหวังดีมาก คุณเริ่มอยากให้เขาเป็นอย่างที่คุณคิด เวลาคุณทำดีมาก คุณเริ่มอยากให้คนเห็นค่า และทันทีที่มันไม่เป็นแบบนั้น ใจเริ่มหนัก เริ่มน้อยใจ เริ่มเสียใจ เริ่มผิดหวัง ไม่ใช่เพราะเขาผิด แต่เพราะใจเรายึด
พระพุทธเจ้าจึงไม่ได้สอนให้เราเลิกรัก ไม่ได้สอนให้เราเลิกทำดี ไม่ได้สอนให้เราเลิกหวังดี แต่สอนให้เราเลิกยึด เพราะการยึดคือรากของทุกข์ทั้งหมด คนจำนวนมากใช้ทั้งชีวิตพยายามแก้ทุกข์ที่ปลายเหตุ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรัก เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่ไม่เคยเปลี่ยนสิ่งเดียวที่ทำให้ทุกข์ คือวิธีคิดของใจ ใจที่อยากให้ทุกอย่างคงที่ในโลกที่ไม่มีอะไรคงที่เลย นี่คือความขัดแย้งที่ทำให้ใจเราล้า คุณเคยสังเกตไหมว่า คนที่ปล่อยวางเป็น ดูเหมือนไม่ได้มีชีวิตดีกว่าใคร แต่เขาดูเบากว่าใคร เพราะเขาไม่ได้แบกโลกไว้ในใจ เขารู้ว่า วันนี้มีก็แค่มี วันหนึ่งหายก็แค่หาย แต่คนส่วนใหญ่คิดว่า วันนี้มีเท่ากับต้องมีตลอดไป นี่คือจุดที่ความทุกข์เริ่มก่อตัวเงียบๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว และยิ่งเราเป็นคนดีมากเท่าไหร่ ยิ่งยึดมากเท่านั้น ยึดความดีของตัวเอง ยึดความถูกต้องของตัวเอง ยึดภาพลักษณ์ของตัวเอง จนวันหนึ่ง เราเหนื่อยโดยไม่รู้ว่าเหนื่อยเพราะอะไร เพราะเราไม่เคยรู้เลยว่า เรากำลังแบกความยึดไว้เต็มหัวใจ ความยึดที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่การยึดเงิน ไม่ใช่การยึดของ แต่คือการยึดคน ยึดความรัก ยึดความคาดหวัง ยึดความถูกต้อง คุณอาจกำลังทุกข์อยู่ตอนนี้ ไม่ใช่เพราะชีวิตแย่ แต่เพราะใจคุณกำลังพยายามฝืนธรรมชาติของโลก โลกบอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง แต่ใจคุณบอกว่าต้องเที่ยง โลกบอกว่าทุกอย่างเปลี่ยนได้ แต่ใจคุณบอกว่าอย่าเปลี่ยน และการต่อสู้ระหว่างความจริงของโลกกับความอยากของใจ นี่แหละคือความทุกข์ที่แท้จริง
และเมื่อเรามองลึกลงไปในใจให้มากพอ เราจะเริ่มเห็นความจริงที่น่าตกใจอย่างหนึ่งว่า ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมา เราไม่ได้ใช้ชีวิตตามความเป็นจริงของโลกเลย แต่เราใช้ชีวิตตามภาพในหัวของตัวเอง ภาพที่อยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ภาพที่อยากให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราคิด ภาพที่อยากให้เหตุการณ์เป็นอย่างที่เราหวัง และเมื่อโลกไม่ยอมเดินตามภาพนั้น เราจึงเรียกมันว่า ความทุกข์ ทั้งที่ความจริง โลกไม่ได้ทำผิดอะไรเลย โลกแค่เป็นไปตามธรรมชาติของมัน แต่ใจเราต่างหากที่พยายามฝืนธรรมชาติ นี่คือเหตุผลที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ที่เข้าใจธรรมะจะไม่โทษโลก แต่จะกลับมาดูใจตัวเอง เพราะต้นเหตุของทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างนอก แต่อยู่ข้างในทั้งหมด ลองนึกภาพคนสองคนเจอเหตุการณ์เดียวกัน คนหนึ่งทุกข์แทบตาย อีกคนกลับนิ่งและผ่านไปได้ เหตุการณ์เหมือนกัน แต่ใจไม่เหมือนกัน สิ่งที่ต่างกันคือ ความยึด คนที่ยึดมากจะเจ็บมาก คนที่ยึดน้อยจะเจ็บน้อย คนที่ไม่ยึดเลย จะเห็นทุกอย่างเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่ผ่านเข้ามา แล้วก็ผ่านไป เขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยชีวิต แต่เขาไม่เอาชีวิตไปผูกกับสิ่งใด นี่คือศิลปะของการใช้ชีวิตที่ลึกซึ้งมาก คือการอยู่กับทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกอย่าง
คุณยังรักได้ แต่ไม่ต้องยึด คุณยังหวังดีได้ แต่ไม่ต้องคาดหวัง คุณยังทำดีได้ แต่ไม่ต้องอยากได้ผลตอบแทน และเมื่อทำได้เช่นนี้ ใจจะเริ่มเบาอย่างที่คุณไม่เคยสัมผัสมาก่อน เพราะภาระที่หนักที่สุดในชีวิต ไม่ใช่ภาระทางกาย แต่คือภาระทางใจที่ชื่อว่า ความยึด
คนจำนวนมากเหนื่อยกับชีวิต โดยที่ไม่เคยทำงานหนักเลยด้วยซ้ำ แต่เหนื่อยเพราะคิดมาก เหนื่อยเพราะคาดหวังมาก เหนื่อยเพราะแบกคนอื่นไว้ในใจตลอดเวลา แบกคำพูดของคน แบกความรู้สึกของคน แบกอดีต แบกความทรงจำ แบกความผิดพลาด ทั้งหมดนี้คือการยึดทั้งสิ้น และยิ่งคุณเป็นคนอ่อนไหว ใจดี คิดมาก คุณยิ่งมีโอกาสทุกข์มากกว่าคนอื่น เพราะคุณยึดด้วยความหวังดี นี่คือความจริงที่ลึกมาก คนใจดีจำนวนมากกำลังทุกข์เพราะความดีของตัวเอง ดีจนยึด ดีจนหวัง ดีจนลืมดูแลใจตัวเอง เขาอยากให้ทุกคนสบาย แต่ตัวเองกลับไม่มีวันสบาย เขาอยากให้ทุกคนมีความสุข แต่ตัวเองกลับไม่มีความสุข เพราะเขาลืมสิ่งสำคัญที่สุดไป คือความสุขไม่ได้เกิดจากการทำให้คนอื่นเป็นอย่างใจ แต่เกิดจากการทำให้ใจตัวเองเป็นอย่างธรรมชาติ ธรรมชาติของใจที่ไม่ยึด เมื่อใจไม่ยึด ต่อให้โลกวุ่นวายแค่ไหน ใจก็ยังนิ่งได้ ต่อให้คนเปลี่ยนไป ใจก็ยังไม่สั่นไหว ต่อให้สิ่งที่รักจากไป ใจก็ยังยอมรับได้ ไม่ใช่เพราะไม่เสียใจ แต่เพราะเข้าใจ เข้าใจว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา นี่ไม่ใช่คำปลอบใจ แต่นี่คือความจริงที่ช่วยปลดโซ่ตรวนของใจ คุณเคยสังเกตไหมว่า เวลาคุณกำลังทุกข์มากๆ มันมักจะมีประโยคหนึ่งอยู่ในหัวเสมอ มันไม่ควรเป็นแบบนี้ แต่ความจริงคือ มันเป็นแบบนี้แล้ว และการที่ใจเรายังไม่ยอมรับความจริงนี้นี่แหละ คือความทุกข์ที่แท้ ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์นั้นเลวร้ายเกินไป แต่เพราะใจเราไม่ยอมรับมัน ถ้าใจเรายอมรับได้เร็ว ความทุกข์จะสั้นลงทันที แต่ถ้าใจเราฝืน ความทุกข์จะยาวนานอย่างไม่มีที่สิ้นสุด การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ชีวิต แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิต และเมื่อคุณยอมรับได้ คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าอัศจรรย์มาก คือโลกไม่ได้หนักอย่างที่คิด แต่ใจเราต่างหากที่ทำให้มันหนัก
หลายครั้งที่คุณเสียใจ ไม่ใช่เพราะเขาทำร้ายคุณ แต่เพราะคุณคิดว่า เขาไม่ควรทำแบบนั้น คุณไม่ได้ทุกข์เพราะคำพูดของเขา แต่ทุกข์เพราะภาพในหัวคุณที่อยากให้เขาเป็นอีกแบบหนึ่ง
และนี่คือรูปแบบความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตคน เราทุกข์กับสิ่งที่อยากให้เป็น มากกว่าสิ่งที่มันเป็นอยู่ ถ้าคุณเริ่มเห็นจุดนี้ได้ชัดขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ต้องท่องจำคำสอนใด ๆ เลย เพราะธรรมะที่แท้จริงคือการเห็นความจริงในใจตัวเอง และความจริงนั้นคือ ทุกครั้งที่ทุกข์มีความยึดซ่อนอยู่เสมอ ไม่มีครั้งไหนเลยที่คุณทุกข์โดยไม่มีความยึดอยู่เบื้องหลัง ลองย้อนดูความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตที่ผ่านมา คุณจะพบว่ามันไม่เคยเกิดจากการไม่มีอะไรเลย แต่มันเกิดจากการที่คุณอยากได้อะไรบางอย่างเสมอ อยากให้เขารัก อยากให้เขาเข้าใจ อยากให้เขาเห็นค่า อยากให้ชีวิตเป็นอย่างที่คิด และเมื่อมันไม่เป็น ใจจึงพัง ทั้งที่โลกก็ยังเป็นโลกเหมือนเดิม นี่คือจุดที่ผู้เข้าใจธรรมะจะเริ่มยิ้มกับชีวิตได้ เพราะเขาไม่คาดหวังให้โลกเป็นอย่างใจ แต่เขาฝึกให้ใจเป็นอย่างโลก โลกเปลี่ยน ใจยอมรับ โลกจากไป ใจเข้าใจ โลกไม่แน่นอน ใจไม่เรียกร้องความแน่นอน นี่คือความสงบที่เกิดจากปัญญา ไม่ใช่เกิดจากการหลบหนีปัญหา และเมื่อคุณเริ่มเห็นชัดแบบนี้ คุณจะเริ่มรู้ว่า แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ต้องแก้อะไรเลย แค่ปล่อยให้ถูกจุด ใจก็จะเบาขึ้นทันที
คุณจะเริ่มเห็นว่า ความทุกข์ที่เคยหนักมาก เริ่มเบาลง เหตุการณ์แบบเดิมที่เคยทำให้คุณนอนไม่หลับ เริ่มกลายเป็นเรื่องธรรมดาคำพูดของคนที่เคยทำให้คุณเสียใจทั้งวัน เริ่มกลายเป็นแค่เสียงลมที่ผ่านหู ไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้สึก แต่เพราะคุณไม่เอามาใส่ใจเหมือนเดิม เพราะคุณเริ่มเข้าใจแล้วว่า สิ่งที่ทำให้คุณทุกข์ ไม่ใช่คำพูดของเขา แต่คือความคิดของคุณที่ไปยึดกับคำพูดนั้น และเมื่อคุณไม่ยึดคำพูดนั้นก็ไม่มีพลังทำร้ายคุณอีกต่อไป นี่คืออิสรภาพของใจที่แท้จริง อิสรภาพที่ไม่ได้เกิดจากการควบคุมโลก แต่เกิดจากการเข้าใจใจตัวเอง คุณจะเริ่มมีพื้นที่ว่างในใจมากขึ้น พื้นที่ที่ไม่ต้องเต็มไปด้วยความคิด พื้นที่ที่ไม่ต้องเต็มไปด้วยความกังวล พื้นที่ที่ไม่ต้องเต็มไปด้วยความคาดหวัง และในพื้นที่ว่างนั้นเอง ความสงบจะค่อยๆเกิดขึ้น ความสงบที่ไม่ได้เกิดจากความเงียบของโลก แต่เกิดจากความเงียบของใจ ใจที่ไม่เรียกร้องอะไรจากโลกมากเกินไป ใจที่พร้อมจะยอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริง
นี่คือสภาวะของคนที่เริ่มเข้าใจธรรมะอย่างลึกซึ้ง เขายังใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป ยังทำงาน ยังรัก ยังหวังดี แต่สิ่งที่ต่างคือ เขาไม่เอาใจไปผูกกับสิ่งเหล่านั้น เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุด แล้วปล่อยให้ผลเป็นไปตามเหตุปัจจัย นี่คือชีวิตที่เบาอย่างน่าอัศจรรย์ และเมื่อใจเบา คุณจะเริ่มเห็นความสุขเล็กๆ ที่เคยมองข้าม เสียงลมพัด แสงแดดอ่อน รอยยิ้มของคนรอบตัว สิ่งเหล่านี้เคยอยู่รอบตัวคุณมาตลอด แต่คุณไม่เคยเห็น เพราะใจคุณวุ่นวายเกินไป วุ่นวายกับความอยาก วุ่นวายกับความยึด วุ่นวายกับความคาดหวัง เมื่อใจเริ่มว่าง โลกจะเริ่มสวยขึ้นเอง ไม่ใช่เพราะโลกเปลี่ยน แต่เพราะใจคุณเปลี่ยน และนี่คือความมหัศจรรย์ของการปล่อยวาง มันไม่ต้องใช้อะไรจากภายนอกเลย แค่เข้าใจความจริงของใจตัวเอง และยอมรับความจริงของโลก ความทุกข์จำนวนมหาศาลในชีวิตจะค่อยๆละลายไปเองอย่างเงียบๆ
เมื่อใจเริ่มคุ้นเคยกับการรู้ทันความอยากของตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นขั้นตอนการเกิดทุกข์ได้ชัดเจนอย่างน่าประหลาด มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใด แต่มันค่อยๆก่อตัวทีละชั้น อย่างเงียบๆ เริ่มจากความคิดเล็กๆ ตามด้วยความอยากบางอย่าง ตามด้วยความคาดหวัง แล้วตามด้วยการยึด และเมื่อสิ่งที่ยึดไม่เป็นไปอย่างใจ ความทุกข์จึงปรากฏตัว ถ้าคุณสังเกตทันตั้งแต่ขั้นความอยาก ความทุกข์จะไม่มีโอกาสเติบโตเลย แต่คนส่วนใหญ่มักรู้ตัวตอนที่มันกลายเป็นความทุกข์ไปแล้ว และพยายามแก้ที่ปลายเหตุ พยายามทำให้สถานการณ์เปลี่ยน พยายามทำให้คนอื่นเปลี่ยน พยายามทำให้โลกเป็นอย่างใจ ทั้งที่จุดเล็กๆ ที่ควรแก้จริง ๆ คือความอยากในใจตัวเอง นี่คือเหตุผลที่การมีสติสำคัญมาก สติไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้คุณเห็นปัญหาตั้งแต่ยังไม่กลายเป็นทุกข์ ยิ่งคุณมีสติมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งจับความอยากได้เร็วเท่านั้น และเมื่อจับได้เร็ว คุณจะเริ่มยิ้มให้ตัวเองเบาๆ เพราะคุณรู้แล้วว่า ถ้าปล่อยให้ความอยากนี้โตต่อไป มันจะพาคุณไปสู่ความทุกข์แน่นอน คุณจึงค่อยๆ วางมันลงตั้งแต่ยังเล็ก นี่คือการปล่อยวางที่แท้จริง ไม่ใช่การฝืนใจ ไม่ใช่การบังคับตัวเอง แต่เป็นการเข้าใจกลไกของใจจนสามารถวางได้เป็นธรรมชาติ คุณจะเริ่มสังเกตว่า เวลาคุณคาดหวังใครมากๆ ใจจะเริ่มตึง เวลาคุณอยากให้เหตุการณ์เป็นแบบหนึ่ง ใจจะเริ่มเกร็ง เวลาคุณยึดอะไรไว้แน่น ๆ ใจจะเริ่มหนัก ความตึง ความเกร็งของเหล่านี้คือสัญญาณของความยึดทั้งหมด ถ้าคุณรู้ทันสัญญาณเหล่านี้เมื่อไหร่ คุณจะปล่อยได้เร็วมาก และยิ่งปล่อยได้เร็วเท่าไหร่ ใจจะยิ่งเบาเร็วเท่านั้น
คนที่เข้าใจจุดนี้จะเริ่มใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา เขาไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ให้หวัง แต่เขารู้ทันเวลาตัวเองเริ่มยึด เขาไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ให้รัก แต่เขารู้ทันเวลาความรักเริ่มกลายเป็นความคาดหวัง เขาไม่ได้ห้ามตัวเองไม่ให้ทำดี แต่เขารู้ทันเวลาความดีเริ่มอยากได้การยอมรับ นี่คือความละเอียดของธรรมะที่อยู่ในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องเข้าวัด ไม่ต้องนั่งสมาธินานๆ แค่รู้ทันใจตัวเองในทุกๆวัน ธรรมะก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา คุณจะเริ่มเข้าใจว่า แท้จริงแล้ว โลกไม่ได้ทำให้คุณทุกข์บ่อยเท่าที่คิด แต่ความคิดของคุณต่างหากที่ทำให้คุณทุกข์ทั้งวัน บางวันไม่มีใครทำอะไรคุณเลย แต่คุณกลับคิดเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมา แล้วทำให้ตัวเองทุกข์ทั้งวัน นี่คือความทุกข์ที่เกิดจากใจล้วนๆ และเมื่อคุณเริ่มเห็นจุดนี้ชัดขึ้น คุณจะเริ่มหัวเราะกับตัวเองเบาๆ เพราะคุณจะรู้ว่า ที่ผ่านมาคุณทำร้ายใจตัวเองมากกว่าที่ใครทำร้ายคุณเสียอีก คุณทุกข์เพราะความคิดตัวเองมากกว่าการกระทำของคนอื่น และเมื่อคุณเห็นแบบนี้ได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ คุณจะเริ่มหยุดความคิดที่ไม่จำเป็นได้เอง ไม่ใช่เพราะบังคับ แต่เพราะรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ความคิดที่พาไปสู่ความยึด คุณจะเริ่มไม่สนใจมัน คุณจะเริ่มเลือกคิดเฉพาะสิ่งที่ทำให้ใจสงบ และปล่อยผ่านความคิดที่ทำให้ใจหนัก นี่คือการดูแลใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่การตามใจ แต่คือการเข้าใจใจ และเมื่อเข้าใจมากพอ คุณจะเริ่มมีความเมตตาต่อตัวเองมากขึ้น เมตตาที่ไม่ใช่การตามใจตัวเองทุกอย่าง แต่เป็นการไม่ปล่อยให้ใจต้องแบกความทุกข์โดยไม่จำเป็น คุณจะเริ่มรู้ว่า ชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย แค่ใจไม่ยึดมาก ชีวิตก็เบาลงมหาศาลแล้ว
เมื่อคุณเริ่มปล่อยความยึดเล็กๆ ในชีวิตประจำวันได้บ่อยขึ้น คุณจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกมากในใจตัวเอง สิ่งแรกที่คุณจะรู้สึกได้ชัดคือ ความช้า ใจที่เคยรีบร้อน ค่อยๆช้าลง ใจที่เคยคิดเร็ว ค่อยๆนิ่งลง ไม่ใช่เพราะคุณพยายามทำให้ช้า แต่เพราะความอยากในใจมันลดลง เมื่อความอยากลดลง ความเร่งรีบในใจก็ลดลงตามไปด้วย คุณจะเริ่มทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกที่เบากว่าเดิม กินข้าวก็รู้สึกสบายขึ้น เดินก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้น พูดกับคนก็รู้สึกไม่ต้องเกรงเหมือนเดิม เพราะใจไม่ได้แบกอะไรไว้มากเหมือนเมื่อก่อน
คุณจะเริ่มสังเกตว่า เมื่อก่อนคุณใช้พลังใจไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นมากมาย กังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด คิดมากเรื่องที่ผ่านไปแล้ว คาดหวังกับเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ทั้งหมดนี้ทำให้ใจคุณเหนื่อยโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อคุณเริ่มปล่อยวางได้ พลังใจเหล่านั้นจะกลับคืนมา คุณจะเริ่มมีแรงใช้ชีวิตมากขึ้น แม้ไม่ได้พักผ่อนมากขึ้นเลย นี่คือความมหัศจรรย์ของใจที่ไม่ยึด มันทำให้คุณมีพลังมากกว่าที่เคย คุณจะเริ่มมีพื้นที่ในใจสำหรับความเมตตา เมื่อก่อนคุณอาจโกรธคนไม่ เพราะคุณคาดหวังให้เขาเป็นอย่างใจ แต่เมื่อคุณเข้าใจว่าทุกคนก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยของเขา คุณจะเริ่มโกรธยากขึ้น
ไม่ใช่เพราะคุณอดทนมากขึ้น แต่เพราะคุณเข้าใจมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า คนที่ทำให้คุณเสียใจ เขาไม่ได้ตั้งใจทำร้ายคุณเสมอไป แต่เขากำลังทำตามนิสัย ตามความคิด ตามความไม่รู้ของเขา และเมื่อคุณเห็นแบบนี้ได้จริง ๆ ใจคุณจะเริ่มให้อภัยง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ใช่เพราะคุณพยายามเป็นของดี แต่เพราะคุณเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์มากขึ้น ความเข้าใจนี่เองที่ทำให้ใจคุณนุ่มลง และเมื่อใจนุ่มลง ชีวิตจะเริ่มอ่อนโยนขึ้นทันที คุณจะเริ่มไม่เอาเรื่องเล็กมาทำให้ใจใหญ่ คุณจะเริ่มไม่เอาคำพูดเล็กๆ มาทำให้ใจหนัก คุณจะเริ่มเห็นว่า หลายเรื่องในชีวิตมันเล็กมาก แต่ใจเราเคยทำให้มันใหญ่เกินความจริง เพราะเราเอาใจไปยึดกับมันมากเกินไป เมื่อคุณค่อยๆ ถอนใจออกมา เรื่องเหล่านั้นจะเล็กลงทันที และคุณจะเริ่มมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ รอบตัวได้ง่ายขึ้น รอยยิ้มของคนแปลกหน้า เสียงหัวเราะของเด็ก อากาศเย็นยามเช้า สิ่งเหล่านี้ไม่เคยหายไปจากชีวิตคุณเลย แต่ใจคุณเคยยุ่งเกินไป จนไม่มีพื้นที่รับรู้มัน เมื่อใจเริ่มว่าง คุณจะเริ่มเห็นความงดงามของชีวิตที่เคยมองข้าม นี่คือผลของการปล่อยวางที่แท้จริง มันไม่ได้ทำให้คุณสูญเสียอะไร แต่ทำให้คุณเห็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว และเห็นมันชัดขึ้นกว่าที่เคย คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความสุขไม่เคยต้องวิ่งหา แต่ใจที่วุ่นวายต่างหากที่ทำให้คุณมองไม่เห็นมัน เมื่อใจสงบ ความสุขจะปรากฏขึ้นเองโดยไม่ต้องพยายาม
เมื่อใจค่อยๆเรียนรู้การวาง คุณจะเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าพอลึกขึ้นเรื่อยๆ คำว่าพอไม่ได้หมายถึงการมีน้อย แต่หมายถึงการไม่อยากมาก และเมื่อไม่อยากมาก สิ่งที่มีอยู่ก็เริ่มเพียงพอทันที เมื่อก่อนคุณอาจรู้สึกว่าชีวิตยังขาดอะไรอีกมาก ขาดเงิน ขาดความสำเร็จ ขาดการยอมรับ ขาดความรักในแบบที่ต้องการ แต่เมื่อใจเริ่มไม่ยึด คุณจะเริ่มเห็นว่าสิ่งที่มีอยู่มันไม่ได้ขาดเลย มันขาดเพราะใจคุณอยากเพิ่ม เมื่อความอยากลดลง ความพอก็เกิดขึ้นเอง และเมื่อความพอเกิดขึ้นในใจ ความอิจฉาจะลดลงทันที คุณจะเริ่มยินดีกับคนอื่นได้ง่ายขึ้น โดยไม่รู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า เพราะคุณไม่ได้วัดคุณค่าของชีวิตด้วยสิ่งที่คนอื่นมี แต่คุณวัดจากความสงบในใจตัวเอง นี่คืออิสรภาพอีกขั้นหนึ่งของคนที่เข้าใจธรรมะ เขาไม่ได้แข่งขันกับใคร ไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร เขาแค่ดูแลใจตัวเองให้สงบ และเมื่อใจสงบ โลกทั้งใบก็ไม่ใช่สนามแข่งขันอีกต่อไป แต่เป็นพื้นที่ให้ใช้ชีวิตอย่างเข้าใจ คุณจะเริ่มไม่รีบร้อนจะเป็นอะไรบางอย่าง เพราะคุณเริ่มเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นอะไร สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนไปอยู่ดี ตำแหน่งหน้าที่ ชื่อเสียง ทรัพย์สิน แม้แต่ร่างกาย ทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยง เมื่อคุณเข้าใจจุดนี้ลึกๆ
คุณจะเริ่มใช้ชีวิตแบบไม่หลงกับสิ่งชั่วคราว คุณจะทำหน้าที่ของคุณอย่างดีที่สุด แต่ไม่เอาตัวตนไปผูกกับมัน คุณจะทำงาน แต่ไม่ยึดงานเป็นตัวคุณ คุณจะรักคน แต่ไม่ยึดเขาเป็นของคุณ คุณจะมีสิ่งของ แต่ไม่ยึดว่ามันต้องอยู่กับคุณตลอดไป นี่คือการมีโดยไม่ทุกข์ เพราะความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการมี แต่เกิดจากการยึดว่ามันต้องมีตลอด และเมื่อคุณเข้าใจแบบนี้จริงๆ คุณจะเริ่มกลัวการสูญเสียน้อยลง ไม่ใช่เพราะคุณไม่รักสิ่งเหล่านั้น แต่เพราะคุณรู้ว่าการสูญเสียคือธรรมชาติของโลก ไม่ใช่ความผิดปกติของชีวิต ความตาย การจากลา การเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่เป็นส่วนหนึ่งของความจริงที่ทุกคนต้องเจอ เมื่อใจยอมรับได้ ความกลัวจะลดลงมหาศาล และเมื่อความกลัวลดลง ชีวิตจะมีอิสระมากขึ้นอย่างที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน คุณจะกล้ารักโดยไม่กลัวเจ็บ คุณจะกล้าทำดีโดยไม่กลัวผิดหวัง คุณจะกล้าใช้ชีวิตโดยไม่กลัวความไม่แน่นอน เพราะคุณรู้แล้วว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใจคุณก็พร้อมจะยอมรับมัน นี่คือความเข้มแข็งที่เกิดจากความเข้าใจ ไม่ใช่ความแข็งกระด้าง แต่เป็นความมั่นคงจากภายใน
เมื่อความเข้าใจค่อยๆฝังลึกลงในใจมากขึ้น คุณจะเริ่มเห็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากในชีวิต คือ คุณจะเริ่มหยุดโทษ หยุดโทษคนอื่น หยุดโทษเหตุการณ์ หยุดโทษโชคชะตา และที่สำคัญที่สุด หยุดโทษตัวเอง ที่ผ่านมาเวลามีเรื่องผิดพลาด คุณอาจเคยโกรธตัวเองซ้ำๆ คิดว่าทำไมตอนนั้นไม่ทำแบบนี้ ทำไมตอนนั้นพูดแบบนั้น ทำไมไม่เก่งพอ ทำไมไม่ดีพอ ความคิดเหล่านี้ทำร้ายใจคุณเงียบๆมานานมาก แต่เมื่อคุณเข้าใจธรรมะลึกขึ้น คุณจะเริ่มเห็นว่า อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้วจริงๆ มันไม่มีอยู่แล้วในความเป็นจริง มีอยู่แค่ในความคิดของคุณเท่านั้น และการเอาความคิดนั้นมาทำร้ายตัวเองซ้ำๆ คือการสร้างทุกข์ใหม่จากเรื่องเก่า คุณจะเริ่มให้อภัยตัวเองได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณหลงตัวเอง แต่เพราะคุณเข้าใจว่า ตอนนั้นคุณทำดีที่สุดแล้ว ตามความรู้ ความเข้าใจ และสภาพใจในตอนนั้น คุณไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นคนใหม่ในอดีตได้ แต่คุณสามารถเป็นคนใหม่ในปัจจุบันได้ นี่คือพลังของการเข้าใจความจริง มันทำให้คุณเลิกแบกอดีต และเริ่มใช้ชีวิตในปัจจุบันได้จริงๆ เมื่อคุณไม่แบกอดีต คุณจะไม่กังวลอนาคตมากเหมือนเดิม เพราะคุณรู้ว่า อนาคตก็ยังมาไม่ถึงจริงๆ มันมีอยู่แค่ในความคิด สิ่งเดียวที่มีอยู่จริงคือตอนนี้ และเมื่อใจคุณอยู่กับตอนนี้ได้มากขึ้น ความสงบจะเกิดขึ้นง่ายมาก เพราะตอนนี้ไม่มีอะไรให้ยึดมากนัก ไม่มีอดีตให้แบก ไม่มีอนาคตให้กังวล มีแค่การใช้ชีวิตตรงหน้าอย่างเข้าใจ คุณจะเริ่มทำสิ่งต่างๆ ด้วยความตั้งใจมากขึ้น ไม่ใช่เพราะอยากได้ผลลัพธ์ แต่เพราะอยากทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดในขณะนั้น นี่คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ใช่ชีวิตที่รีบไปหาอนาคต และไม่ใช่ชีวิตที่จมอยู่กับอดีต แต่เป็นชีวิตที่อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันได้จริงๆ คุณจะเริ่มพบความสุขที่เรียบง่ายมาก ความสุขที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกมากมาย แค่ใจสงบก็รู้สึกดีได้แล้ว นี่คือจุดที่หลายคนตามหามาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยรู้ว่ามันอยู่ที่การเข้าใจใจตัวเองเท่านั้น
ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราอาจเข้าใจผิดมาตลอดว่า ความทุกข์เกิดจากคนอื่น เกิดจากเหตุการณ์ เกิดจากโลกที่ไม่เป็นอย่างใจ แต่ความจริงที่ลึกที่สุดคือ ความทุกข์ทั้งหมดเกิดจากความยึดในใจเราเอง เรายึดให้คนต้องเป็นอย่างที่คิด ยึดให้เหตุการณ์ต้องเป็นอย่างที่หวัง ยึดให้สิ่งที่มีอยู่ต้องอยู่กับเราตลอดไป ทั้งที่ความจริงของโลกคือ ทุกอย่างไม่เที่ยง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างต้องจากไปในวันหนึ่ง แต่ใจเราไม่ยอมรับความจริงนี้ จึงเกิดการต่อสู้ระหว่าง ความจริงของโลกกับความอยากของใจ
และการต่อสู้นี้เองที่เรียกว่าความทุกข์ เมื่อเราเริ่มเห็นทันว่า ก่อนทุกข์จะเกิด จะมีความอยากเกิดขึ้นก่อนเสมอ อยากให้เขาเข้าใจ อยากให้เขาเป็นแบบนี้ อยากให้ชีวิตเป็นแบบนั้น และเมื่อมันไม่เป็นไปอย่างใจ เราจึงเจ็บ ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เพราะใจเราไปยึดกับมัน การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ชีวิต แต่คือการยอมรับความจริงของชีวิต เรายังรักได้ แต่ไม่ต้องยึด เรายังทำดีได้ แต่ไม่ต้องคาดหวังผล เรายังใช้ชีวิตได้เต็มที่ แต่ไม่ต้องแบกโลกไว้ในใจ เมื่อใจไม่ยึด ความกลัวจะลดลง เมื่อความกลัวลดลง ความสงบจะเพิ่มขึ้น เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มเห็นความสุขเล็กๆ ที่เคยมองข้าม และจะเข้าใจว่า ความสุขไม่เคยหายไปจากชีวิตเราเลย แต่ใจที่วุ่นวายต่างหากที่ทำให้เรามองไม่เห็นมัน สุดท้ายแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่ใจพอ ชีวิตก็เบา แค่ใจไม่ยึด ชีวิตก็สงบ